ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง อานาปานสติละเสียได้ซึ่งความฟุ้งซ่าน ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับอานาปานสติหน้า 93 จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะ เล่มที่ 22 หน้าที่ 498 ข้อที่ 386 ภิกขุทั้งหลาย ธรรมสามประการนี้สามประการเป็นอย่างไรเล่า คือ ความเป็นผู้ว่ายากหนึ่ง ความเป็นผู้มีมิตรชั่วหนึ่ง ความฟุ้งซ่านแห่งจิตหนึ่ง ภิกขุทั้งหลาย นี้แลธรรมสามประการ ภิกขุทั้งหลาย ธรรมสามประการอันภิกขุ ทำให้เจริญเพื่อละธรรมสามประการเหล่านี้ สามประการอย่างไรเล่าคือ 1. ความเป็นผู้ว่าง่าย อันภิกขุพึงเจริญเพื่อละ ความเป็นผู้ว่ายาก 2. ความเป็นผู้มีมิตรดีอันภิกขุพึงเจริญเพื่อละความเป็นผู้มีมิตรชั่ว 3. อานาปานสติ อันภิกขุพึงเจริญเพื่อละ ความฟุ้งซ่านแห่งจิต ภิกขุทั้งหลาย นี้แลธรรมสามประการ อันภิกขุพึงทำให้เจริญเพื่อละธรรมสามประการเหล่านั้น